สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูพัฒนันรัตนพรเพิ่มพูนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ กับช่อง Numepetch Channel 1ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในบทเรียนเรื่อง หลักและวิธีการปฏิบัตินาฏศิลป์พร้อมแล้วไปเรียนกันเลย ค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ เป็นผังสาระการเรียนรู้ เราจะเรียนในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ วันนี้เราจะเสนอในเรื่องของนาฏยศัพท์กันก่อนนะคะ ค่ะนักเรียนดูจากภาพค่ะ อันนี้เป็นการแสดงเรียกว่าอะไรคะ ติ๊กต็อก ถูกต้องค่ะ เป็นการแสดงโขนนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงทางด้านนาฏศิลป์ไทยที่มีความอ่อนช้อยและสวยงามนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ในการปฏิบัตินาฏศิลป์เนี่ย นักเรียนจะต้องเรียนรู้เรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่า ให้เกิดการเรียนรู้และเข้าใจเสียก่อนนะคะ และเมื่อเราเข้าใจนะคะ เราก็จะสามารถปฏิบัติได้ ทำให้การแสดงนาฏศิลป์ของเราออกมาถูกต้องตามหลักวิชานะคะ และทำให้เกิดความสวยงาม และสื่อสารความหมายให้ผู้ชมได้เข้าใจ และรับรู้อารมณ์ของการแสดง จนรู้สึกคล้อยตามไปกับการแสดงของเราค่ะ ค่ะมาดูในส่วนแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่านาฏยศัพท์กัน นาฏยศัพท์หมายถึงศัพท์ที่ใช้เฉพาะในวงการนาฏศิลป์นะคะ เป็นชื่อในการปฏิบัติท่ารำใช้สื่อความหมายให้เข้าใจตรงกันในการแสดง โดยใช้ท่ารำบอกลักษณะที่นักเรียนเคยเรียนไปแล้วก็จะมีจีบคว่ำจีบหงาย วงบน วงกลาง วงล่าง และที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระทุ้งเท้า กระดกเท้า ก้าวไขว้ ก้าวข้าง ทำให้การแสดงเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบ และสวยงามตามหลักการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามคุณครูมาเลยค่ะ นาฏยศัพท์ส่วนเท้า 1. กระทุ้งเท้า คืออาการของเท้าที่วางอยู่ข้างหลังกระทุ้งเพื่อยกขึ้น โดยใช้ส่วนของจมูกเท้าที่วางอยู่กับพื้น ส้นเท้าเปิด ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติพร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนทำท่านี้ค่ะ ท่านี้เรียกว่าท่ากระทุ้งเท้านะคะ ท่าที่ 2 กระดกเท้า คืออาการยกเท้าไปข้างหลัง กระดกเป็นท่าสืบเนื่องมาจากการกระทุ้งเท้า แล้วยกขึ้นข้างหลัง ข้อสำคัญในการกระดกเท้า คือต้องดันเข่าไปด้านหลังให้มากๆนะคะ และหนีบน่องถึงจะสวยค่ะ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติพร้อมกัน ทำท่าตามรูปภาพเลยนะคะเด็กๆ ท่านี้เรียกว่า ท่ากระดกเท้า 3. การก้าวไขว้ คือการยืนให้เท้าไขว้กัน โดยทิ้งน้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าที่ก้าวไขว้ ส่วนเท้าหลังวางเปิดส้นเท้า ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติพร้อมกันเลยนะคะ ดังตัวอย่างในรูปภาพค่ะ ท่านี้เรียกว่า ก้าวไขว้ 4. ก้าวข้าง คือการก้าวเท้าไปด้านข้างลำตัว ให้ปลายเท้าเฉียงไปทางนิ้วก้อย ให้นักเรียนปฏิบัติพร้อมกัน ดังตัวอย่างในรูปภาพค่ะ ท่านี้เรียกว่า ก้าวข้าง ค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ นาฏยศัพท์ คือคำศัพท์ที่ใช้เฉพาะในวงการนาฏศิลป์ ใช้สื่อความหมายให้เข้าใจตรงกันในการแสดง โดยใช้ท่ารำบอกลักษณะ ท่ารำในการแสดงนาฏศิลป์ เช่น จีบ วง กระทุ้ง กระดกนะคะ นาฏยศัพท์ส่วนเท้าที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1. กระทุ้งเท้า 2. กระดกเท้า 3. ก้าวไขว้ 4. ก้าวข้าง ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้ฝึกฝนนาฏยศัพท์ส่วนเท้าไปแล้ว หากท่าไหนนักเรียนยังทำไม่ได้นะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปและฝึกปฏิบัติตามท่าได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพัฒนันรัตนพรเพิ่มพูนและช่อง Numepetch Channel 1 ลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับบทเรียนใหม่คราวหน้า ว่าคุณครูจะนำอะไรมาฝากเด็กๆ และคุณครูฝากเด็กๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่องคุณครูน้ำเพชรด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน